มาน่าอยากขี่รถอีแต๊ก คือก็เคยขี่รถอีแต๊กดีนนๆอยู่
จับจับจับนี่จับนี่
<laughs> ขี่รถขี่รถอีแต๊ก ป้าขี่รถอีแต๊กเลยเดี๋ยวนี้ จับพอดีดีเด้อ มันฆ่าไหมมันฆ่าไหม พูด <laughs>
มันตัก
อย่าขี่รถอีแต๊ก กูมือพอข้าขี่จับดีดีเด้อ <laughs> อย่าขี่รถอีแต๊กห้องอยู่แหวกแหวกอยู่ เอาพอแล้ว
แล้ว
ไปบ้านนี่
เดี๋ยวเราจะจับเครื่องอยู่ นั่งนู่นนะ
ดีหรือเปล่า
ดี ถ้าเตะหาฉันลง
มาพอแล้ว
ดี
ดีหรือเปล่า
ดี
ชอบหรือเปล่า
ฉัน ดีก็ก็ก็ฉันก็ก็ฉันก็ไม่มีอะไร
ก็ไม่มีอะไร
ไปมานั่งจักตอกก่อน
ล้อมันหมุนไปอ่ะ
เออ
มันจะเป็นสั่นแล้วก็ทำรถอีแต๊กเนาะ
อ้าว
ดังมันก็ดังไม่มันก็ของเล่นมาหรอกขอบขอบขอบ
อ้าวไม่ใช่ เป็ดเป็ดไม่ใช่ชาวพูดแล้ว
เป็ดเจ้าพูดแล้ว
เป็ดไม่ชาวร้องแล้วเป็ดไม่ชาวร้องแล้ว
ตัว ตัวว่าเป็ด
เห็นรถดีเด็กเสียเลย
เออ
รถมันเด็กมันมันมันเสียงดังกว่ากว่าเป็ดนะ
เออเอาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ภาษา
มันสิจักตอกกะ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าจักตอก คลิปนี้เด็กน้อยขี่รถอีแต๊กซื้อ
ไปไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้ว
ว่า ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า